ยังไม่ได้โทร
นี่คือปลาทูแดดเดียวค่ะ
แดดเดียวฮะขั้นตอนก็คือมา
ค่ะ เอามาแล่ค่ะ
แล่เอาไอ้ก้าง
ก้างออก
กลางออก
แล้วก็
ก้าง
ค่ะ เพื่อที่จะไปใส่รสชาติแล้วตากแดดแดดเดียว
อ๋อปรุงรสก่อนแล้ว
ค่ะปรุงรส
ของเรานี่จะไม่มีก้างเลยค่ะ เอาก้างออกหมดเลยค่ะ
เออ
จะเอาก้างออกหมดเลย
พิธีการนี่ง่ายเลยเนาะ
มันมันมันเหมือนจะง่ายนะคะ
แต่คน
พี่แต่มันทำยากค่ะ
เลย
ถ้าคนทำไม่เป็นนี่ทำยากค่ะ
ยากนะ ถ้าคนทำไม่เป็นที่ทำยาก ที่บ้านนี่ถ้าไม่ได้แล่ประจำก็จะแล่ยากมาก
อ๋อเลยต้องมีประสบการณ์นะ
ต้องมีประสบการณ์ในการแล่เรายังแล่ไม่ค่อยจะถูกไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะไวหน่อยน้องน้องมาแล่กันประจำทุกวัน
อืม
แล่ตอนตอนไหนคะ
ที่ที่ที่เวลาเราเราไปกินมันจะแบบเค็มๆหน่อย
ที่ร้านน่ะเหรอ อ่า ไปคลุกน้ำปลาไปคลุกน้ำปลา
อ๋อแต่แรกอย่างนี้ก่อน
ค่ะ
อ๋อที่ที่มันเค็มก็คือเราไปคลุกน้ำปลาแล้วก็ขึ้นกระทะเลยน้ำมันในส่วนใหญ่ใช้เป็นน้ำมัน
ที่จริงเนี่ยเป็นน้ำมันปาล์ม
น้ำมันปาล์มจะดีกว่าใช่ไหมฮะ
ค่ะ น้ำมันปาล์มสำหรับทอด แต่เดี๋ยวนี้นะก็จะไม่ค่อยกินนะน้ำมันปาล์ม
โอ้
ก็จะกินเป็นน้ำมันหรือไม่จะกินเป็นน้ำมันหมูใช่ไหมปู่ย่าตายาย
ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราไปชมพิธีการและก็การนำปลาทูนะฮะมาผลิตเป็นอาหารสำเร็จขนาดนี้นะฮะผมขออนุญาตที่จะแนะนำท่านผู้ชมฮะรู้จักกับเจ้าของร้านอาหารจินดานะฮะคุณจินภา
ค่ะ พิมพ์นภาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพิมนภาท่านด้วย
สวัสดีค่ะ
คุณพิมนภานะฮะ
สวัสดีค่ะ
คือท่านผู้ชมฮะแปลกใจไหมครับว่าปลาทูเนี่ยสามารถที่จะมาผลิตอาหารบนโต๊ะที่ขึ้นชื่อ ซึ่งเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อเมนูเด็ดที่นี่เลยใช่ไหมครับคุณพิมนภา
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ที่นี่อ่าลูกค้าจะ <coughs> ติดใจมากก็คือปลาทูแดดเดียว
ปลาทูแดดเดียวนะฮะอันนี้เลยนะฮะนี่
ค่ะ ค่ะ ปลาทูทอดกรอบ
ทอดกรอบนะฮะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็มียังมีปลาทูต้มส้มปลาทูตาเตี้ยค่ะ
อ๋อ นะฮะ
ค่ะลูกค้า
นี่คือประสบการณ์ 40 ปี
ค่ะ
ก็คือ
มี
เริ่มแรกเนี่ยรุ่นของคุณพิมพ์นภาหรือว่าจากคุณพ่อหรือสืบรุ่นมาฮะ
อ่าคือว่าเป็นเป็นรุ่นแรกที่ทำเป็นรุ่นแรกที่ทำเลยค่ะจาก
รุ่นแรกเลย ฮะ
ค่ะ
เอ่อประสบการณ์ที่คุณพ่อทำประมงประมงโป๊ะ
อ๋อทำการประมงมาก่อน
ค่ะค่ะประมงโป๊ะใช่ค่ะ
ฮะ
เพราะที่บ้านนี้มาก่อนคุณพ่อทำประมงโป๊ะ
อ่าฮะ
นะคะ แล้วก็มีลูกค้าที่เป็นคนรุ่นเดียวคุณพ่อเนี่ยบอกว่าเออเอาปลาทูมาทำกินหน่อยสิ
ค่ะ
อ่าค่ะเอาปลาทูมาทำกินก็บอกว่า
ฮะ
คือคือทางคนแม่กลองเนี่ยจะทานปลาทูที่มาจากทะเลก็คือมันตาเตี้ยเป็นปลาทูที่ทำง่าย
อ๋อฮะ
ๆค่ะตาเตี้ยคือว่าที่คำว่าตาเตี้ยนี่มันย่อมาจากภาษาจีน
ฮะ ภาษาจีน
ค่ะภาษาจีนคือต้มแห้งในกระทะค่ะ
อ๋อค่ะ
อ๋อต้มแห้งในกระทะอ๋อ
ค่ะต้มแห้งในกระทะก็จะมีรสเค็มและรสหวานนิดๆของเนื้อปลาทูนะคะ
อืม เนื้อปลาทูเลยฮะ
ค่ะแต่ว่าค่ะ
ลักษณะ ต้มแห้งนี่เหมือนเหมือนกับปลาต้มเค็มอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
ค่ะใช่ค่ะ แต่ว่ามันจะไม่มันจะไม่มีรสเค็มโดดอย่างเดียว
ครับอ๋อ
มันจะมีรสหวานของเนื้อปลาค่ะ
อ๋อ
อ๋อฮะ
จากจากน้ำจากหัวหัวน้ำปลาที่เอามา
ค่ะ
อ๋อ
ทำนะคะ เป็นหัวน้ำปลาที่เอามาทำ
ว่าถ้า
เออ
ค่ะ
เท่าที่พี่พูดให้ฟังนี่โอ้โหรู้สึกว่าปลาทูนี่เอาไปทำได้หลายอย่างมากๆเลยนะคะ
เออ
ใช่ทำได้หลายอย่างมาก
ฮะ
อ่าประมาณถึง
เลยปลาทู ค่ะ
เกือบสิบอย่างเลยนะคะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ และยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่าหน้าสะเดาค่ะ
อ๋อฮะ
ก็จะปลาทูย่างสะเดาน้ำปลาหวาน
อ๋
โอ้โห
ค่ะ
อ นั่นเลยฮะ
ค่ะลูกค้า
พูดถึงแล้วน่าอร่อยมากเลยนะคะเนี่ย
อร่อยมาก ลูกค้านี่ทานแทบทุกโต๊ะนะคะ
ค่ะ
ครับทุก
ปลา
ค่ะ
โต๊ะเลย
ทูค่ะปลาทูย่างสะเดาน้ำปลาหวาน
ค่ะ ค่ะ
เอาเป็นว่าขึ้นชื่อที่สุดของร้านอาหารจินดานี่คือเมนูอะไรฮะ
ค่ะ คือเป็นนูปลาทูเอ่อทอดปลาทูแดดเดียว
แดดเดียว
ปลาทู
ค่ะปลาทู
อ๋อ
แดดเดียวนะคะ
แดดเดียว
แดดเดียวอย่าง
รูปร่าง
ค่ะ
นี้ฮะท่านผู้ชมฮะ
แบบนี้
ค่ะค่ะค่ะ
ปลาทูแดดเดียว
นี่คือผมดูท่านท่านท่านผู้ชมเห็นวิธีการแล้วว่าเขาไม่มีก้างเลยฮะผมไปดูวิธีการทำเนี่ย
ทานได้ทั้งหัวเลยนะคะ ค่ะไม่มีก้าง
เขาเรียก
ค่ะ
ได้ข่าวว่าฝีมือจริง
ว่า
ๆ นะฮะที่ทำเนี่ย
ค่ะ
ต้องใช้คนที่มีฝีมือ
จะใช้คนดีในการแล่เพื่อจะแล่ให้เนื้อมันมันเรียบมันสวย
เออฮะ ใช
อ๋อ
นะคะ ค่ะ
่
ให้เรียบสวยแล้วก็ก้างก็ออกไปหมดเลย
ค่ะให้เรียบสวย ก้างก็ออกหมด
เออ
นะคะ
เลยค่ะ
แล้วก็ไอไอตัวนี้ฮะท่านผู้ชมฮะวิธีการก็คือเนื้อไม่แตกเนื้อจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยเป็นคุณสมบัติพิเศษเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ คือปลาทูมันสดปลาทูต้องสดวันต่อวัน
ใช่
อ๋อถ้าสด
ค่ะ
ฮะ
แล้วถึงจะทำให้เวลาทอดแล้วเนื้อจะไม่
ค่ะ
เออ
แตก
ไม่แตกค่ะ
นะคะ เป็นปลาทูตัวตัวไม่มีแตกไปไหนเลย
ค่ะค่ะค่ะ
นะคะโอ้โหสุดยอดมาก
โดยทั่วไปฮะท่านผู้ชมฮะเวลาเราทอดปลาทูเนี่ยมันจะติดหนังอ่าหนังจะติดกระทะเลย แต่ว่าอัน
ใช่
อ่า
นี้นี่พิเศษ
ค่ะ
เป็นปลาทู
มี
พิเศษปลาทูมันสดจะไม่ติด
สดสด สด
เออไม่ติดแล้วฮะ
ค่ะ ไม่ติดค่ะ
ถามคุณพิมพ์นภาเนี่ยว่าวัตถุดิบปลาทูทั้งหมดเนี่ย เราซื้อจากตลาดหรือว่ามีคนมาส่ง หรือว่าแหล่งจากผลิตปลาทูมันอยู่ตรงไหนฮะ
คือปลาทูเนี่ย มันเป็นปลาทูในอ่าวของอ่าวแม่กลอง
อ่าวแม่กลอง
อ๋อค่ะ
ค่ะอ่าวแม่กลองปลาทูเนี่ยอร่อย
นะฮะ
เพราะว่าอ่าวแม่กลองจะเป็นดินโคลนค่ะ
ค่ะ
อ๋อดินโคลน
ค่ะปลาทูเนี่ยคือว่าพอที่อ่าจะออกไปวางไข่แล้วกลับเข้ามาเป็นปลาทูสาว เป็นปลาทูสาวที่บอกว่าจะกลับเข้ามาจากด้านนอกที่เป็นทะเลทะเลทราย อย่างเช่นประจวบชะอำทะเลเขาจะเป็นเนื้อทรายใช่ไหมคะแต่ว่าเข้ามาโตในในในอ่าว
ค่ะ ค่ะ
แม่กลองแม่กลองนี่ก็จะเป็นดินโคลนเลย
อ่าวแม่กลองค่ะ นะคะเป็นดินโคลนปลาทูก็จะมีความมันค่ะ
อ๋อ
เป็นดินโคลนหมายถึงก้นก้น
เนื้อจะมัน
ก้น
แม่น้ำ
ก้นแม่ค่ะก้น
แม่น้ำนะฮะ
ก้นแม่น้ำจะเป็นโคลนนะคะก็จะทำให้
แม่น้ำก็จะเป็นโคลนค่ะ
อืม
ปลาทูมีรสชาติอร่อย
ค่ะรสชาติอร่อยคือเนื้อปลาทูจะมัน
แล้วก็ที่ที่คุณพิมนภาพูดถึงคือปลาทูเนี่ยเป็นรุ่นรุ่นหนุ่มรุ่นสาวเลยเนื้อมันเลย
ใช่ค่ะอันเนี้ยเป็นรุ่นสาวเต็มเต็มตัวแล้วค่ะ
อันนี้เปรียบเสมือนสาวอายุสิบหกสิบเจ็ด
อ่าค่ะ อ่ะ
อ่าสาวสิบหกสิบเจ็ดนะคะปลาทูเป็นรุ่นสาวเต็มตัว
ค่ะค่ะใช่ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะสาวเต็ม
ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะร้านอาหารจินดาเนี่ยประสบการณ์คือ
ตัว
40 ปีนะฮะเพราะว่าเบื้องต้นก็คือจากคุณพ่อฮะทำอาชีพในเรื่องของการทำปลาทูประมงนะฮะ
ประมงประมงโป๊ะค่ะ
แต่พอมาแล้วประยุกต์ใช้ท้ายที่สุดแล้วก็ได้สูตรเนี่ยเป็นสูตรเฉพาะเฉพาะตัวเลยฮะ
ค่ะ
ต้องมาทานที่นี่เลยฮะเพราะว่าสูตรนี้เป็นของคุณพี่พิมพ์นภาโดยตรงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ชมก็สามารถมาตรงนะฮะตลาดแม่กลองหรือว่าตรงสะพานพระพุทธเลิศลาด
ค่ะ
นะฮะหรือสะพานแม่กลองใช่ไหมฮะ
ค่ะสะพานแม่กลองก็สะพานสมเด็จพระพุทธเลิศล่า
ฮะ อ่าพระพุทธเลิศล่านะฮะยูเทิร์นถ้ามาจากกรุงเทพก็ยูเทิร์นนิดหนึ่งนะฮะยูเทิร์นเข้ามานะฮะแต่ถ้ามาจากเพชรบุรี
ค่ะ อ่าพุทธเลิศล่า ค่ะ เพชรบุรีก็
ก็ชิดซ้ายได้เลย
ที่ซ้ายแล้วก็ยูเทิร์นเลย
ค่ะ
จุดสังเกตง่าย
ค่ะ
ๆ ที่จะเข้าร้านนี่คืออะไรฮะ
จากเพชรบุรี
จากเพชรบุรี
ค่ะ
หาก
ค่ะ
ก็
จากเพชรบุรีมา
ค่ะ ลูกค้าจะดูได้จากช่วงปั๊มน้ำมันปตทสุดท้าย
ปั๊มปตท
ค่ะ
ปตทนะฮะ
สุดท้าย
ค่ะสุดท้าย
มาจากเพชรบุรีฮะ
ค่ะ
ค่ะ
จากจากปตทถึงทางแยกยูเทิร์นนี่ประมาณสักสามร้อยเมตร
300 เมตร
ค่ะ
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ก็แวะเข้ามาถ้าท่านผู้ชมมาจากกรุงเทพอ่า
แล้วทางทางแยก
มาจากกรุงเทพ
ค่ะ
ถ้ามาถึงเทพก็พอขึ้นสะพาน พอขึ้นสะพานพุทธสมเด็จพุทธราชสะพานแม่กลองนะคะ
ค่ะ
พอลงสะพานหนึ่งกิโลจะมีทางยูเทิร์นซ้ายมือค่ะให้วิ่งขนานกับยูเทิร์นหาวิ่งหากับสะพาน
อ๋อฮะ ฮะ
พอเลี้ยวใต้สะพานก็เลี้ยวขวาลงร้านกินดาเลยค่ะ
อ๋อค่ะค่ะจะมอง
อ๋ออยู่ใต้สะพานคุณเลย
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมฮะผมขออนุญาตจะบอกอีกทีนะครับผมมาทานที่นี่ไม่ต่ำกว่า 10 ครั้ง แต่ไม่เคยเจอเจ้าของตัวจริงนะฮะวันนี้ถ้าบอกว่า
วันนี้เจอ เจอตัวจริง
วุ่นอยู่กับห้องครัวนะฮะต้องดึงตัวมาก่อน เพราะว่าวันนี้ร้านอาหารเนี่ยมีกรุ๊ปทัวร์ก็ดีหรือว่ามีเอ่อพี่น้องที่มาทานประจำนะฮะก็ต้องปรุงเองทำเองนะฮะเพราะว่าเป็นสูตรเฉพาะตัวที่ได้ขึ้นชื่อเลยเพราะว่าอร่อยที่สุดนะฮะเวลาซื้อไปที่กรุงเทพคนก็จะถามจริง ๆ ว่าเขาทำกันที่ไหนอะไรยังไงวันนี้ผมก็มาเปิดเผยเคล็ดลับนะฮะว่าถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะฮะจะมาทานที่นี่ก็อย่าลืมนะฮะมาจากกรุงเทพเนี่ยยูเทิร์นใต้สะพานนะฮะถ้ามาจากเพชรบุรีก็ปตทปั๊มสุดท้าย
ค่ะ คำสุดท้าย
300 เมตรก็แวะมาทานนะฮะก็วันนี้รายการปากท้องชาวบ้านเราก็ถือว่าได้มารับประทานของจริงนะฮะคุณพี่ฮะคุณพี่พิมพ์ฮะฮะจุดเด่นของร้านเราเนี่ยบริการลูกค้ามา
สามร้อยเมตร
40 ปีเนี่ยต้องมีคุณสมบัติพิเศษอะไรบ้างครับ
ก็ เราก็ดูเดินดูแลลูกค้าหน่อยหนึ่งพูดคุยกับลูกค้านะคะ
ฮะ
ว่าวันนี้เรามีปลาทูสดนะคะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะคะปลาทูว่าเรามีอะไรที่เป็นของวันนี้ที่เป็นสดในร้านอะไรเงี้ยนะคะพูดคุยกับลูกค้าลูกค้าก็จะติดใจในอาหารอาหารของเรานะคะ
ฮะ ฮะ จิตใจ
ได้ว่ามาถึงก็ได้ทานของสดได้ทานของถูกใจค่ะ
เอา ฮะ
ค่ะ
คุณพี่น่ารักมากฮะเพราะ take care ลูกค้านี่แน่นอนฮะ มากับปลื้มประทับใจทีนี้
ค่ะคุณพี่คะเดี๋ยวอีกนิดนึงนะคะ
อ่า
ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าจะมีมวลชนประชาชนเนี่ยค่ะเขาอยากจะทราบสูตรเนี่ย ในการทำปลาทูแดดเดียว
ค่ะ
หรือปลาทูต้มเค็มเนี่ย บอกเขาได้ไหมคะ
ค่ะ อ๋อได้ค่ะอันนี้
ไม่ได้ไม่ปิดบัง
<coughs> ให้ปิดบัง
ไม่
ฮะ
ค่ะ
ปิดบัง
คืออันนี้
ค่ะ
เราแล่ปลาเสร็จเราก็จุ่มน้ำปลาซึ่งผสมกับน้ำตาลนิดหน่อยค่ะ
อ๋อฮะ
จุ่มแล้วตากค่ะตากแดด
ตาก
อ๋อ
เดียวค่ะแดดเดียวค่ะ
แดดเดียว
ค่ะ
แดดเดียวนี่ก็จะเต็มแดดก็ไม่ได้ครึ่งแดดพอนะคะ
อ๋อครึ่งแดดพอ
ค่ะครึ่งแดดพอพอมันมา
พอพอหมาดหมาดพอหมาดหมาดก็เอาเอาลงเก็บเลย
เก็บค่ะ เก็บค่ะ เก็บเลย
อืมฮะ ดีเลยดีเลย
เก็บใส่ฟิตเลยอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วแล้วปลาทูอันนี้นะคะ เนี่ย
ปลาทู
อันนี้ก็ต้องปลาทูสดๆเลยแล้วก็แล้วก็
ปลาทูสดเลย
สดเลย
มาเขาเรียกว่าบังใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะมาบ้าง
ฮะ
บังมาตั้งก่อน
แล้วก็ ทอดทอดได้เลย
ฮะ
ค่ะทอดได้เลย
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราซื้อใส่กล่องไปนี้จะเก็บไว้ได้นานไหมฮะ
เก็บได้ประมาณสักสองวัน
สองวันนะฮะท่านผู้ชมฮะมาซื้อแล้วก็ใส่กล่องไปฝากคนที่เรารัก
ค่ะ ค่ะ
หรือไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่ได้เลยฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ประมาณสองวัน
คือคือเป็นอาหารสดนี่ถ้าไว้หลาย ๆ วันมันก็จะไม่อร่อย
ไม่ไม่อร่อยค่ะ
อืม ฮะ
แต่ถ้าปลาทูแดดเดียวเนี่ย
ควรจะทานวันต่อวันด้วยซ้ำ ค่ะ
ไม่ทอดเนี่ยซื้อไปได้ไปฝากไป
อ๋
อ๋อ
ฝากได้ค่ะ
อ
เรามีจำหน่าย
ออกซื้อเป็นแบบสดไปแล้วก็ไปแช่ตู้เย็น
ค่ะ ค่ะ
ไปใส่ช่องฟรีซไว้
ถึงเวลาเอ่อก็ทอด
ใส่ช่องฟิตไว้
อ๋อ
ได้เลย
ค่ะ
ช่องฟรีซดีที่สุด
ค่ะก็ออกจากห้องฟิตมาก็คลายเย็นสักนิดนึงแล้วก็ทอดได้เลยไฟไม่
อ๋อ ฮะ
อ๋อ
ต้องแรงมากนะคะ
เพราะฉะนั้นปลาทูแดดเดียวนี่สามารถซื้อไปเก็บเอาไว้ทานได้นานๆ
ค่ะได้
ครับ
แต่ถ้าเกิดทำเสร็จอย่างนี้แล้วไม่ควรเกินสองวัน
ค่ะไม่เกินสองวัน
ครับ ทีนี้ราคาเขาถามว่าแพงไหมราคาที่นี่ร้านอาหารจินดาฮะ
รา ราคาขึ้นลงตามตลาดนะคะค่ะ
ตลาดอ๋อขึ้นอยู่ที่ปัจจัยว่ามาจากตลาดปลา
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้อะราคาเป็นไงฮะ
ช่วงนี้ปลาทูราคาสูงหน่อยเพราะไม่ใช่นะคะเพราะว่าปลาทูเป็นช่วงปลายฤดูปลาทูแล้วนะคะ
อ๋อราคาสูง อ๋อ
อ๋อค่ะ
ค่ะปลายฤดูปลาทูค่ะ
เป็นปลายฤดู ครับ
ถ้าช่วงเดือนอตุลาตุลาพฤศจิกาธันวานี้เป็นช่วงหน้าปลาทูปลาทูจะราคาถูกสักหน่อยนะคะค่ะ
อ๋อ
ช่วงที่ปลาทูบอกว่าถ้าอร่อยก็อร่อยน้อยกว่าช่วงเดือนธันวาพฤศจิกาธันวาแล้วนะคะค่ะเพราะเป็นปลายปลายฤดูปลาทูแล้ว
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วหน้าไหนที่ปลาทูอร่อยที่สุดนะที่มันที่สุดนะคะอร่อย
จะ มันที่สุดก็เป็นพฤศจิกาพฤศจิกากับธันวา
พฤศจิกาอ๋
อ๋อพฤศจิกาธันวาอ๋อปลาทูจะ
ค่ะพฤศจิกาธันวาค่ะปลา
อครับ
อร่อยเพราะฉะนั้น
ทูหน้าปลาทูปลาทูจะอร่อยที่สุด
พี่น้องอยากจะมาชมมาทานปลาทูอร่อยอร่อยมาพฤศจิกาธันวามาที่ร้านจินดาไม่ผิด
ครับมาซื้อได้
ค่ะค่ะ
หวังแน่
มาซื้อฝากได้
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะฮะท่านผู้ชมฮะเพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นอาหารที่การันตีฮะที่เราไปดูห้องครัวนี่สดทั้งนั้นเลยนะฮะเพราะ
ค่ะ
อ่า
ว่าแต่ละเมนูเนี่ยเข้าใจว่าอย่างนี้เลยฮะว่าคือสดวันต่อวัน เพราะว่าลูกค้าเยอะและลูกค้าเป็นกรุ๊ปทัวร์ก็ดีเป็นลูกค้าเดินผ่านไปผ่านมาก็จะประทับใจอยู่แล้ว วันนี้คุณพี่จินเอ่อพิมพ์นภาเองก็การันตีนะฮะว่า 40 ปีประสบการณ์ ประยุกต์และก็นำวิธีการที่เคย อ่าจากคุณพ่อมายุคก่อนแล้วก็มาเป็นเมนูอาหารสำเร็จก็อยากจะบอกท่านผู้ชมฮะมาสมุทรสงครามนะฮะก็ขึ้นชื่อแน่นอนคือปลาทูนะฮะแล้วคนก็บอกว่าปลาทูนึ่งปลาทูอะไร แต่ว่านี้คือผลิตภัณฑ์ใหม่ ซึ่งเป็นคุณสมบัติพิเศษของร้านอาหารจินดาจริง ๆ ครับ
ค่ะ
นอกจากปลาทูแล้วเราทำอย่างอื่นอีกไหมฮะในร้านเรา
ก็ ทำเป็นอาหารแล้วก็ไม่มีทำอะไรอีกแล้วอะค่ะทำเป็นอาหารค่ะ
อ๋อฮะ
มีมีอาหารอย่างอื่นที่ประชาชนมาแล้วสั่งไหมคะหรือหรือสั่งเฉพาะปลาทูอย่างเดียว
อ๋อมีค่ะ มีหลากหลาย
อ๋อค่ะ
ค่ะอย่างหอยหลอดก็เป็นเป็นของดอนค่ะ
อ๋อหอยหลอดอ๋อ
หอยหลอดก็เป็นของดอนที่แม่กลองค่ะ
ไปดอนไหหลอดใกล้ๆนี่เอง
อ๋
ใกล้ๆเนี่ยค่ะ
ค่ะอ๋อค่ะ
อฮะ
ค่ะ
ไหหลอดก็สามารถสั่งมาประกอบอาหารได้เหมือนกัน
ค่ะ ก็เป็นหอยหลอดผัดฉ่าจะขึ้นชื่อของที่นี่นะคะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ครับอ่าท้ายนี้อยากจะการันตีฝากท่านผู้ชมที่ชมรายการปากท้องชาวบ้านเราอย่างไรครับเชิญนะครับคุณพี่
ค่ะ ก็เรียนเชิญนะคะคนท่านผู้ชมที่เป็นดูรายการของปากท้องชาวบ้านเรียนเชิญนะคะ
ค่ะ
10%ค่ะ
เอาสิบเปอร์เซ็นต์โอ
ค่ะ 10%
อ๋อ
้สุด
ค่ะ
มาถึงบอกว่าดูรายการปากท้องชาวบ้าน
ยอดเลย ดูรายการเราอยู่นะฮะ
ดูนะคะ
ค่ะ
นะฮะมาที่นี่
ได้ลดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ลดให้เลยสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ
10%อาหารนะคะค่ะ
แล้วก็ถ้าจะมาทานหลงทางเนี่ย บอกเบอร์โทรได้ไหมว่าตรงไหนอะไรเงี้ยบอกเบอร์โทรได้
ได้ได้ค่ะ ถามได้เลยเบอร์โทรจะไปไหนคะในเมืองสมุทรสงครามจะไปเที่ยวไหนจะไปไหนบอกได้หมดทุกที่
ครับเบอร์โทรที่ร้าน
ค่ะ
เบอร์โทรที่
เบอร์อะไรฮะ
เบอร์โทรที่ร้านก็ถ้าเป็นเบอร์โทรที่ร้านก็เป็น
ร้านค่ะ
0 3 4 7 7 0 0 4 0 ค่ะ ถ้าเบอร์มือถือก็จะเป็นเบอร์ 0 8 6 3 0 7 8 0 9 4 นะคะค่ะรับทุกวันนะคะ
ครับ ครับ
รับทุกวันค่ะ
โอ้ ที่ที่นี่นะฮะทำเป็นครอบครัวนะฮะเผยมีมีลูกมีหลานมีอะไรดูแลกันน่ารักทุกคน
อ๋อตอนนี้ก็เหลือแค่ตัวพิมพ์นภาเองกับหลานชาย
อ๋อหลานชายใช่ไหมฮะ
ค่ะหลานชายค่ะค่ะ
ที่ดูแลอยู่
แล้วเรามีพนักงานเสิร์ฟกี่คนคะ
พนักงานเสิร์ฟอยู่สองคนค่ะเพราะทำทำทำวันหนึ่งทำไม่มากค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ทำเก้าโมงเช้าเปิดร้านสอง
อ๋อ
ค่ะ
ทุ่มปิดแล้ว
ครับ
อ่า
ค่ะบางทีทุ่มครึ่งก็ปิดแล้วปิดไว้
เอาตามกำลังไม่ต้องไปจ้างคนมาก
ไม่ไม่หาไม่จ้างคนมากค่ะ
อ๋อฮะ
ค่ะ
ครับ
มีอายุเยอะแล้วพี่
ไอ้ อร่อยฮะท่านผู้ชมครับ อร่อยก็อยากจะแนะนำฮะตามที่คุณพิมพ์ประภาได้พูดถึงฮะโทรมาก่อนได้ฮะว่าจะมาที่นี่มาทานก็โทรมาล่วงหน้าก่อนก็ได้ฮะว่าจะมา 5 คน 10 คนแล้วก็สั่งเลยฮะสั่งล่วงหน้าไว้เรามาถึงก็ทานเลย อาหารอร่อยแน่นอนนะฮะ
อ่า
วันนี้รายการปากท้องชาวบ้านนะฮะต้องกราบขอบพระคุณคุณพิมพ์นภานามสกุลทันโทษฮะ
วรเมธีดำรง
วรเมธีดำรงนะฮะก็ประสบการณ์ 40 ปี อย่าลืมนะฮะ อุดหนุนในรายการปากท้องชาวบ้านมาที่นี่ 10%ทันทีนะฮะ วันนี้ขออนุญาตทานก่อนนะฮะ
ค่ะ
และขออนุญาตขอบคุณนะ
ค่ะ รับรองอร่อยแน่
อร่อยแน่ฮะคุณพี่ยกมือเลยการันตี
ค่ะ
การันตีค่ะ
การันตีค่ะ
ครับ ขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ